วัดพระธาตุดอยกองมู ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งได้น้อมนำหลักธรรมที่เกี่ยวข้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อันเป็นกลไกในการเสริมสร้างคุณธรรม และจริยธรรมในการดำเนินชีวิต โดยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ อาคารผู้สูงอายุชั้น 2 วัดพระธาตุดอยกองมู พระสุมณฑ์ศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายณัฐรุต คำคุณเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดพิธีบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2568 ในการนี้ นางเกษริน กาสุนันท์ รักษาราชการแทนวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป บุคลากรของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน และบุคลากรสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมถึงพ่อศีลแม่ศีล ศรัทธาประชาชน เข้าร่วมปฏิบัติธรรม
ซึ่งมรรคผลและนิพพาน อันเป็นแดนสลัดออก จากอาสวะกิเลส และกองทุกข์ทั้งปวง ขอพระคุณท่าน จงได้แผ่เมตตา แผ่บารมี ช่วยอนุเคราะห์ให้ข้าพเจ้า
วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 7 นาฬิกา นายบุญลือ ธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำหัวหน้าส่วนราชการ ศรัทธาประชาชน พ่อศีลแม่ศีล ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2568 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 โดยได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 25 รูป รอบองค์พระธาตุเจดีย์ วัดพระธาตุดอยกองมู วันเดียวกันเวลา 19 นาฬิกา ที่บริเวณลานวัดพระธาตุดอยกองมู นายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี 2568 โดยนายอุดมศักดิ์ ขาวหนูนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายบุญลือ ธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมเวียนเทียน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การปฏิบัติธรรม การบรรยายธรรม การทำวัตรสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา จุดเทียนแห่งปัญญา และกิจกรรมเวียนเทียน และการเวียนเทียนด้วยต้นไม้ ภายใต้แนวคิด เพื่อโลกสวย อากาศใส ใจเป็นสุข ถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมรำลึกถึงคุณูปการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประกาศหลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ให้พระอรหันตสาวก ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้มีส่วนร่วมในการศึกษาหลักธรรมคำสอน เสริมสิริมงคลต่อตนเอง น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกา พระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู นำพุทธศาสนิกชน พ่อศีล แม่ศีล อุบาสก อุบาสิกา เข้าพิธีลาสิกขา การบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้มีศรัทธาสาธุชน พ่อศีลแม่ศีลเข้าร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อรักษาศีลแปด ตลอดระยะเวลา 4 วัน 3 คืน จำนวนทั้งสิ้น 60 คน
ในงานปฏิบัติธรรมมาฆบูชารำลึกปี 2568 ก็มีผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณสัก 60 ท่าน 60 คน แล้วก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้มีส่วนในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ หน่วยงานทางราชการก็ประกอบด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มาช่วยเหลือ ได้มาดูแลการปฏิบัติธรรมจนจบสิ้น ก็จึงขออนุโมทนากับทุกๆ ท่าน ทั้งท่านที่มาปฏิบัติธรรม ท่านที่มีส่วนให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เนื่องด้วยว่า วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญเราก็มาปฏิบัติกันถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และก็สังฆบูชา และโดยเฉพาะเราผู้ปฏิบัติย่อมได้รับผลแห่งการปฏิบัตินั้นๆ และนำธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้รับฟังจากครูบาอาจารย์ ท่านได้มาอบรมแนะนำพร่ำสอนพวกเรานำพาปฏิบัติ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณ เกิดความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการ ขอพระพุทธคุ้มเกล้าเราทั้งผอง ขอพระธรรมเรืองรองส่องทั่วหล้า ขอพระสงฆ์ทรงบุญหนุนนำพา ทุกชีวาสุขสันต์นิรันดร์เทอญ